สวัสดีค่ะ วันนี้หน่วยที่หนึ่งภาษาในมุมกว้าง สำหรับวันนี้จะมาเรียนในเรื่องที่สองธรรมชาติของภาษา ภาษาเป็นเครื่องมือที่มนุษย์ใช้ในการติดต่อสื่อสาร ซึ่งภาษาแบ่งออกเป็นสองชนิด ชนิดที่หนึ่งคือวัจนภาษา สอง อวัจนภาษา วัจนภาษาคือภาษาที่ใช้ตัวอักษร เสียงในการถ่ายทอดออกมา ส่วนอวัจนภาษาได้แก่กิริยา ท่าทาง สีหน้า สายตา น้ำเสียง หรือสัญลักษณ์ สำหรับหน่วยในภาษาประกอบไปด้วยหน่วยที่เล็กไปถึงหน่วยที่ใหญ่ โดยหน่วยที่เล็กอันดับแรกได้แก่หน่วยเสียง สำหรับหน่วยเสียงนั้นจะประกอบไปด้วยเสียงสระ เสียงพยัญชนะ และเสียงวรรณยุกต์ อันที่สองประกอบไปด้วย พยางค์ พยางค์นั้นเป็นหน่วยที่นำหน่วยเสียงมารวมกัน พยางค์คือหน่วยเสียงมารวมกัน ไม่มีความหมาย อันที่สาม คำ คำเกิดจากการนำพยางค์มารวมกัน แล้วมีความหมาย อันดับสี่ได้แก่กลุ่มคำหรือวลี เกิดจากการนำคำมารวมกัน แต่ไม่มีความหมายสมบูรณ์ อันดับที่ห้าคือประโยค ประโยคคือการนำคำมารวมกัน ประโยคคือการนำคำมารวมกัน แล้วมีความหมายสมบูรณ์ ใหญ่ที่สุดได้แก่เรื่องราว เรื่องราวนั้นเกิดจากการนำข้อความมารวมกัน ข้อความ ประโยค มาร้อยเรียงรวมกัน หน่วยเสียงประกอบไปด้วยหน่วยเสียงสระ หน่วยเสียงพยัญชนะ หน่วยเสียงวรรณยุกต์ หน่วยเสียงสระประกอบไปด้วยสระเดี่ยว สิบแปด เสียง ประกอบไปด้วยสระเสียงสั้น สระเสียงยาว สระประสม มีทั้งหมด สาม เสียง ในที่นี้เขาจะรวบระหว่างเสียงสั้นและเสียงยาวเป็นหนึ่งเสียง เพราะฉะนั้นจากหกก็จะเหลือเป็นสามเสียง หลักการจำคือ ผัว เบื่อ เมีย สระอัว สระเอือ และสระเอีย สระเกินมีทั้งหมด แปด เสียง ได้แก่ อัม ไอ ไอ เอา รึ รือ รึ รือ พยัญชนะแบ่งเป็นอักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ อักษรสูง ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน สิบเอ็ด ตัว อักษรกลาง ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง เก้า ตัว อักษรต่ำแบ่งเป็นต่ำคู่ ต่ำคู่ สิบสี่ ตัว พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ และต่ำเดี่ยวทั้งหมด สิบ ตัว งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก หน่วยเสียงพยัญชนะประสมมีทั้งหมด สิบเอ็ด เสียง ประกอบไปด้วย ปร ปร ได้แก่คำว่า โปรด ปล ได้แก่คำว่า ปลาย ตร ตรวจ กร กราบ กล กลาย กว กวาง คล คล้าย คร ครู คว ความ พร พระ และพล พลอย ปัจจุบันมีคำยืมที่เป็นพยัญชนะควบกล้ำเพิ่มขึ้นมาในภาษาอังกฤษนะคะ เช่น บร ตัวนี้นักเรียนจะรู้จักคำว่า brother brother แปลว่าพี่ชาย บล คำว่า blouse กระโปรง ดล คำว่า draw แปลว่าวาด ทร ตัวนี้ T H R W E three แปลว่าสาม ฟล คำว่า floor แปลว่าพื้น ส่วน ฟรเรือตัวนี้คำว่า fruit fruit แปลว่าผลไม้ ส่วนพยัญชนะควบกล้ำอันสุดท้ายคือ ซตล อันนี้ก็คือคำว่า steel สำหรับมาตราตัวสะกดที่นักเรียนรู้จักกันดีมีทั้งหมดอยู่ แปด แม่หรือ แปด มาตรา แบ่งออกเป็นมาตราตัวสะกดที่สะกดตรงตามมาตรามีทั้งหมดอยู่ สี่ ตัว ได้แก่แม่ กง กลม เกย และก็เกิล ส่วนสะกดไม่ตรงตามมาตรามีทั้งหมดอยู่ สี่ แม่ ได้แก่ แม่กล แม่กก แม่กบ และแม่กบ กล กก กด กบ สุดท้าย เสียงวรรณยุกต์ เสียงวรรณยุกต์ที่เรารู้กันดีก็จะแบ่งออกเป็น สี่ รูป ได้แก่รูป เอก โท ตรี และก็จัตวา ส่วนเสียงจะมีทั้งหมดอยู่ ห้า เสียง ได้แก่เสียงสามัญ เอก โท ตรี จัตวา นะคะ อันนี้คือการผัน ผันหมู่อักษร คำเป็น คำตาย แบ่งเป็นอักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ นะคะ อันนี้จะเป็นเทคนิคในการจำ สำหรับคราวหน้าเราจะมาเรียนในหัวข้อพยางค์ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี สาม นะคะ สวัสดีค่ะ